สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการอ่านจับใจความเรื่องสุภาษิตสอนหญิงนั่นเองค่ะ เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เรามาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกันเลย พระบรมราชวินิจฉัย พระบรมราชโองการ พระบรมราโชวาท พระบาท พระปฐมเจดีย์ ใจความสำคัญค่ะ ใจความสำคัญนะคะก็คือข้อความสำคัญของเรื่องค่ะ จะตัดออกไปไม่ได้นะคะ ถ้าตัดออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้เนื้อความเปลี่ยนแปลงไป หรือได้ความที่ไม่ครบถ้วนค่ะ การอ่านเพื่อจับใจความสำคัญนะคะ ผู้อ่านเนี่ยต้องมีสมาธิในการอ่านค่ะ และผู้อ่านจะต้องเข้าใจเรื่องที่อ่าน แล้วตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราอ่านว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อใด อย่างไรค่ะ แล้วตอบคำถามเหล่านั้นนะคะ เพียงสั้นๆ แต่ได้ใจความที่มันชัดเจนค่ะ จากนั้นเนี่ยนำข้อความนั้นน่ะมาเรียบเรียงนะคะ ให้เป็นประโยคแล้วก็ข้อความสั้นๆนั่นเองค่ะ การอ่านจับใจความนะคะ ก็คือการอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านค่ะ ใน ในหนึ่งย่อหน้านะคะ จะมีใจความสำคัญที่สุดเพียงใจความเดียวค่ะ นอกนั้นนะคะจะเป็นใจความรอง ซึ่งใจความสำคัญนะคะ จะปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆของเรื่องที่อ่านค่ะ อาจอยู่ส่วนบน ส่วนกลาง หรือว่าส่วนท้ายก็ได้นะคะนักเรียน หลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ หนึ่งก็คืออ่านแล้วเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาในแต่ละย่อหน้าค่ะ สองก็คือคิดค่ะ โดยตั้งคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร แล้วก็เมื่อไรนะคะ สามก็คือการเขียนค่ะ ร่างข้อความหรือคำตอบที่ได้เนี่ยไว้เป็นตอนๆ สี่ก็คือเรียบเรียงนั่นเองค่ะ นำข้อความที่เราสรุปไว้เนี่ยมาเรียบเรียงเป็นข้อความโดยใช้คำสันธานเชื่อมและก็คำแล้วก็เป็นสำนวนของภาษาตนเองค่ะ ตัวอย่างข้อความนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อความการสรุปนะคะ การวิเคราะห์ใจความสำคัญค่ะ จากสุภาษิตสอนหญิงนะคะ จะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวน ให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรี จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกิน อ่า คำว่าอินทรีย์มันมีคำศัพท์ใช่ไหมคะ พักเนี่ยรับพักคืออะไรคะ พักคือหน้าใช่ไหมคะ อินทรีย์แปลว่าร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะจำใจความสำคัญนี้ก็คือจะแต่งกายนุ่งห่มสิ่งใดนะคะ ต้องให้เรียบร้อยพองามเท่านั้นค่ะ ในใจความนี้นะคะ แล้วข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ล่ะ ก็คือการแต่งกายนะคะ ให้พองามนั่นเอง การนำไปใช้นะคะ ก็คือเลือกเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับตัวเราค่ะ ไม่แต่งจนเกินจนงาม เอ่อ จนเกินงามนะคะ แต่งเวอร์วังไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแต่งให้มันเหมาะสมกับตัวเราเท่านั้นค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านสุภาษิตสอนหญิงเรื่องนี้ค่ะ แล้วเขียนสรุปใจความสำคัญแล้วก็ข้อคิดที่ได้ค่ะ และก็แนวทางในการนำข้อคิดเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกทำมานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ และเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ